เอ้ยกี่กระมุยนี่ โอ้เขามายังเงี้ยนเงี้ยนเขามามาเอาขนมเชย ใช้ใช้สูจ้าก่อนสูจ้าก่อน อ่า สบายดีป่ะลุง สูจ้าได้ไหม อ๋อมาเอาขนมไปเชยพุ่นน่ะ คนกี่ลักไปแล้วเด้อ คนกี่ลักไปแล้ว ได้สองห่อนะพุ่น พุ่น กี่ลักไปแล้วพุ่น
อ้าคนที่ได้เคย
กี่ลักไปแล้วพุ่นพุ่น พุ่นพุ่น
คุณน่ะคุณน่ะไปตามแม่กับคุณน่ะไปเลย
เอามานะแม่เอามานะแม่
สู้ยัง
โอ้ยบุกหลานหน่อยเอ้ย เห็นยังอีเท่าอ้าได้เกิดงามไม่ใช่เนี่ย บ่ อ้า
ตั้งเขารถมันเที่ยงมันล่มมา
เดี๋ยว ตั้งจับดีนี่นะ เอิ้งไม่เห็น นี่ จักเห็ดบิสังอันนี้แนวแบบซี่ก็อยากเล่นนะ
มันเป็นนี่มึง
อ๋อนี่มือก็ให้กวัก อืม เดี๋ยวมันทางตัวเองก็ให้ได้นะ ตอนนี้นะ เนาะหมุนไปหมุนมาตีมือเจ้าของก็ให้แล้วเนี่ย เสียดายชุดเด้ เปื้อนบ่ได้
ดำนะฮะวิวตีรถ
อืม แล้วเบิ่งแน่อันส่งเจ้านะลูกดำคลือได้ค่ะ ยังบ่อาบน้ำบ่
อ้วนทำอะไรมา
ป้า โฉมันตกได้ลูกโฉมันตกได้นะ มันสิมูนไปได้ยังไง
มาก็ไม่ได้อาบน้ำจ้ะ
อืม
อาบผมเป็นได้ อาบน้ำให้ผมเป็น
บ่ ขาบมือละเทือที่วิว จ้างบ่เมื่อยแท้เพิ่น เนาะ บ่ลูก จ้างบ่เมื่อยบ่มึนแท้นี่บ่
ไปได้อาบน้ำนะไปอาบน้ำ
ว้ายถูใช่เพิ่นน่ะเสือเพิ่นสิงามเลย เจน ใช้ขนมนะ มึงแน่หูดังน่ะสิหายใจบ่ได้เลยค่ะ ไปลักขนมนะ <laughs> มึงเนี่ย มึงเนี่ยหลักคอด้วยมันก็บ่ได้อยู่เด้ แหคือยังนี่
เอาเลย เหนียวนะ
เดี๋ยวแล้วเนาะมัน
ออกแล้วออกแล้ว
ไป อุ้ยอุ้ยยาดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดึงออกดึงออก
อุ้ย
ดึงออก
อุ้ยมันก็ยังหูจักดึงออก
เหนื่อย อันนี้มา
ยัดใส่ปากไม่ใบฮะ
ต้องฝาก เอากินบ่
ใส่ปากไม่ใบฮะ
กินบ่ เฮ้ยเราจะความได้
เฮ้อเฮ้อมันก็บ่กินคือกันเฮ้ออันว่ะ
กินมา
อ้าวเฮ้อนะ
อ้ายโจมายังสั่น เอาอีกเรื่องเนี่ยเอาอีกเรื่อง
เออบอกใส่ปากมันเฮ้ออันว่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเรื่องนี้ นี่สิแม่
อีหลาจกออกอีหลาจกออก
เอาเจ้าเองค่ะเจ้าเองเจ้าเอง
ทางทางทางเฮ็ดได้ทางออก
ทางทาง
ที่
ทางอ่ะ
ที่
เฮ้ยเอาวะเฮ้ย
เดี๋ยว
บอกแล้วมันแห้งบ้างแม่ดึงมาให้มั้ง
มันตันดังไว้แล้วฮะ
โอ้ยออกมาได้โอ้ยกินบ่กินบ่เอ้ยนี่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 
กินมาดิ
เอาใส่ปะ
ฮะ เอ๊ะมันกะ
นี่
เออ
เลียด
มันก็รู้จักขี้เดียดรู้จักอะไรเนี่ย
เบิ่งหาออกบ่ได้บ่บัดนี้เบิ่งหาเบิ่ง
เบิ่งหายใจโล่งว่าบ่ดิ
หายใจมั้ง้
โอ ใครแน่จังหน่อย อ่าจบ
โอ้ยยังอยู่
ยังเหลือแต่อันเปียก อายุบ่นี่ ออกมาแล้ว
เบิ่ง
ไอ้หน้าคนแกใกล้สิแตกให้มันลายๆไว้
อันนั้นนี่คัก
ยัง
แก้มมัน
อืมบ่ต้องเว้าถึง คนงามมึงก็ส่งเสือกะ
ไปไปแบบน้ำนะบิว
โทรใช้ตีนรถนะ เกือบไผซื้อมาให้วิวนี่
เนี่ยสายไปทั่วยังเขาบอกว่าคนมีเกิดใหม่และสายไปท่านออกอยู่น่ะ
อืมดีแล้วยังเอาไปออกเนาะ ถ้าถ้าบ่เอาไปออกยังคักได้ฮะ
ป้ายังอยู่ผักมาให้นะ
ไปยังวิว
ไปหาซื้อตู้มาใช้เด้อเกิดพระเจ้าเด้อ
ที่เฮ้ยไปแม่ชูไปหาซื้อตู้นะ
มาแม่
<laughs> เจนนี่หรือวิวลี่สิไปนะหาซื้อตู้นะ
มาแม่กินนี่
อันเกิบชูนั่น หาซื้อตู้มาใช่แล้วเกิบชูนั่นได้ เกิบชูนั่น
สบายดี
เออเกิบชูนั่นหาซื้อตู้ไหม ว่าแม่กับลูกกันพ่อซ้ำกันเกิบนะ พ่อก็ <laughs> บัดบัดก็บัดพ่อแม่ชูนะเกิบนะ คือบ่ได้เดี๋ยวมานี่คือบ่ได้เห็นเกิบใคร ไม่ได้เกิบอัน สี่คนพ่อแม่ลูกเขาหันหลาย
หลังบ้านนั่นค่ะ
นั่นแหละจังหวะนะ
ไม่ได้ลอยกันจะคู่เนาะ
พัดคู่บัดคู่ใหญ่แบบนี้ ไปแม่ซื้อมีมาได้ฮะบ่แม่นสิจะ
ท่านได้อยากจะอยาก
โอ้ยถ้าบ่อยากบอกมาให้หยัง
อยู่มาไว้
โอ้ยจักสิก็กินเพอพุ่นแล้ว เนาะ กินบ่ว่ากิน จักสิซื้อมาไปซั่นแวะกินเพออิ่มแล้วก็มาตัว เขาบอกให้มันไปแซนบอกยังบ่อยากมันวะ
ใช้เสียนั่น
มันก็พุ่นเด้ เว้ากวนตีนได้
เอาไปแค่ให้
น่าสิถึก นอเจน นี่นี่นี่ในเก้าอี้นี่ นี่ เนาะเวลาบอกอะบ่เบิ่งเนาะ อืม เนาะเจนใช้เงิน
กูรู้ว่าห่อเฉือโอเค
อือ
ไปกินปุ๊บนี่ว่า
เก็บมี มีข่าว ว้ายรถยางแบนกับปั่นอุ้ย อุ้ย วันนี้ไอ้วิวอาบน้ำบ่ เจนนี่อาบยังมานี่ สิไปยังอีเถ่าอ่ะนี่ โอ้ย ขึ้นไปยังนี่ ตกหัวแตกนะนะเจนเอ้ย อย่าดื้อหลายเจน นมเพนี่นะ บ่นมโตบ่ ก็บ่กินเบิดนาง จนให้น้องเฮ็ดได้นี่มึงแน่น้องบ่ได้ปีนขึ้นไปยังได้นี่นะ ตัวนี้ก็ยังได้นะหลอนไปใส่ มันสิ มันสิปีนใส่ได้อีนี่นะ อีปุ่มมันนี่นะ ไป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 ขี่รถถีบมาเอ้ยบิวไป เฮ้ยพี่ช้าง บ่ บอกมัน ขี่รถถีบมาเอ้ยบิวไว้ลูกไป เอาบอกขนมเจ้าเนี่ยอ่ะนี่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  เอาเอาเอา เอา เอา
มันขี่ว่าได้แล้วลูกขี่อยู่ว่า
ขี่บ่ได้เนาะเอาใจหมูขี่
ขี่ว่าไรบนห้องง่ายว่ามาขี่นะ
อืม ฟู ฟูสองเลยตอนนี้นะ โอ้ยอ่อนได้ผมมานะ เอาไว้ตรงกี่ฝุ่นบ่ผมนะ ทางออกไปใส่ อ๋อบ้าน ยังรถมันนี่เขาบ่ทำงานบ่คือจอดทะลุทะเลอยู่
ผักเที่ยง
เออ สักเทียงที่ เพื่อนนี่รวยดิมีฮอดรถ <laughs> มีฮอดรถดุดมีฮอดรถอัน อันนี้
หลายรถมีผู้ขับ
อืม
จอดเรื่อยๆอยู่ติ
เออเพื่อนนี่รถลายดิเพื่อนนี่
ไปอย่าท้องเอาเอาคนกัน เขามาจอดเพื่อนเจ้า
ได้แต่เดียวเบิ่งนั่นแหละ
เดี๋ยวมึงดิ
อ่า ได้แต่เดียวเบิ่งนั่นแหละ
แน่มึงได้อีกแล้วติ
อืม เอ๊ะ นั่นนั่นนั่นลงไปยังนะเบิ่ง
นั่ง
ย่านได้อันนั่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 นกะถอยก้นยาวๆลง ว่าหานอ้ายขึ้นมาพี่แหละ
ทำมันสิไล่น้องเข้าไปไว้ เพื่อผู้ทิ้งไว้ต้องวิทย์กับพ่อถึงอะไร ต่อไปตั้งใหม่เดี๋ยวติ
เบิ่งแน่นั่นส่งเพิ่นนะตุ๊ ไปสร้างฮะ ไปสร้างยามทาง เจนเจนมึงแน่ประตูไปละเจน
แม่ตู้ไปทางนี้นะ
นี่
เออไปบ้านเลย ตู้ไปขี่รถได้นะ
ไปพุ่นนะหาโปน
อ๋อเชียร์เหลืองไง
อยากได้ก็คือเก่าแล้วได้ลงมาก็เป็นขี้เหงื่อคือเก่าอยู่เว้ย แม่นสิเป็นหั่งเนาะ
ไม่เป็นเชียร์เป็นทางกลุ่มใครละวะติ
เออ เออบ่กี่พุ่นเข้าตาแล้วฮะอย่างงั้น มาแม่
อย่าบอกมาพี่
น้ำออกให้มันตกก่อนลูก ขี้เหงื่อเข้าตานั่น ปั้นไปปั้นมาไปเห็นหางนกสิ อ่า โว้ยขี้เหงื่อขี้เหงื่อ เดี๋ยว เบิ่งแน่ อย่าจับเด้อเชื้อโรคเด้อ มีแต่ขี่มันเวะเยะ ล้างออกเชี่ยวกินฮะจูบขี้เดียดบ่นะ เดี๋ยว เชื้อโรคได้โรค
ที่มันทางเหรอ
มีให้ในระหว่างอยู่หันให้ลูกนะ
เจ้ายังอุ้ยเบิ่งแน่
ที่มันทางมาบ่นี่
เตะออกเตะออก หาเรา เราบ่เชื่อ เราบ่เชื่อก็หานาน ไปแบบนั้น เป็นหยังยันงาม
ทีละสิบเลย
บ่วิ อ๋อมีหยังหยุดหยัง
มันเอาให้
หยุดหยัง หยุดหยัง
เห็นในตัวแบบง่ายๆเลยพี่เฮ้ยปั๊บกี่ได้อยู่
ไปไหม ไปไหม ไป
นะ ไปหน่อย
ปู เล่นกระตุยกระตุยไปพู อย่าไปใกล้กันชูอย่าไปใกล้กัน มันตอดกันนะ เอากระไพ่มาดูสิจูดแตนนี่ เอากระไพ่มาสิจูดแตนนี่ มันตอดกันนี่
แต่ไปอันนั้นไม่ได้ไม่แบกไม่ว่า
<laughs> บาปก็บาปแล้วมู บ่ยย่านมันเหม็นกันไร หามีตู้ก็ยังเหม็นเน่าว่ะ
อะไรอย่างนี้
เออเพิ่น
ไปทำอะไรเปี้ย
เออ
อ่าบ่
<laughs>
นี่วิวของน้องเจนก็มี
เออเจ๊เนาะตอนนี้ เสื้อเสื้ออันน่ะเมื่อนั่นให้ทิศได้นะ ได้นะเนาะ อืม บักทิศได้เอาเบิดนั่นน่ะของน้องลูกนี่นะ บักทิศได้เอาเบิดมันมาเอาเช้านี่แหละ
ไม่ผ่าโต๊ะ
ของตัวสีชมพูแม่นบ่ลูก
มาลำนั่นผ่าตัวนั่น
เก็บเอาให้เพิ่นได้
อย่าดึงออกแล้วมันเปื้อนของนอก
หลายโตเติบจ้ะ เอาไปเบิด
บอกว่าจะดึงออกมันจะเปื้อน
เอาให้ก็เฮ็ดลับๆล่อๆเฮ็ดเคลื่อน ย่านเฮาเอาเพิ่นไว้นะโอ้ยจับทิศพิษเลย บอกเอาไปเบิดแล้วแล้ว เฮ็ดแบบจับแบบจับแน่อยากออกเฮือนแน่นายเจ้ามันเป็นมีช่างก็เลยเออ
ดิ ไม่เอาแน่ไม่เอาแน่ว่า
เออควงก็ดีป่ะ บอกมา เมื่อนั้นคือกันแล้วอันห้องที่ทิศยางงบงบไป พอเพิ่นอยากได้เงินหลดยางมา ยืมเงินป้าบัวเพิ่นหาสิบพันว่ะ
อืม
มาเอาเงินนะแม่ไปใส่ป้าบัว
อืม
บอกว่าบัดนี้แม่บ่ ถ้านั่นแม่บ่ได้อันนั้นได้ว่ะบ่ได้ใส่ให้ได้ว่ะเจ้าขอน้ำป้าเจ้าได้เออ
ยืมไปยืมคนนั้นได้ดิ
พ่อเจ้าให้ป้าเจ้าว่ะบ่ได้ให้แม่ว่ะ โตขอน้ำป้าอันนี้เพิ่นเอาน้ำป้ายังมาขอน้ำแม่ไปแทนป้าอยู่
อืมหายหายเลยยืมอยู่บ่
อืม
มาวิว
ผัดของเฮาหรอมะอันผัดของเขาเดินยืมมาเอาน้ำเฮาไปใช้หั่นติ
เออ
ผัดเงินพออันผัด ป้าอันผู้ใดบ่แม่นเฮาเนาะ
อืม เดี๋ยวคิดว่าลูกเป็นคนบ่
อยู่ก็อยู่แล้ว
อืม
ความเว้า
ไปเสียที่แดนไปเรียนมาดิ
ความเว้าว่าอัน กาอะหยัง
ฮะ
กาไปหาหมอว่าว่า สิออกคนครึ่ง
หมอมือผิดใครนะ
เออ
อืมไม่ใช่
สิได้จักบาท
เครื่องเครื่องไหลเครื่องไหลดิดิ
ได้เงินข่อยผู้เดียวอีกแล้ว
อะไรวะ ด้านปลายป่ะ
เกือบเกือบสองล้านอ่ะ
มันคือเพลงเหรอ
จากแล้วบ่ฮู้คือกันเพื่อนเราบ่โทรได้
อืม
อืม
มันใหญ่
อืม
แต่บีบีเกือบล้าน
ถ้ารักผู้ใหญ่ทำนี่นะรัก
อืม
สอง
บิวกินนี่แปดล้านไปเจ็ดล้านเอ้ยเจ็ดแสนไป
ว่าว่าเบิดเท่าไร เบิด เบิดเบิดเท่าไรบอกเด้อเพิ่นว่า
อืม
บอกแล้ว แล้วให้
ตกน้ำเลย
ผัดเงินเสียผัดเฮาเสียแล้วผัดได้ผัด
แล้วเราก็คิดเห็นใจแล้วแน่เรากำลัง
ผัดได้ผัดอัน
ต่อเติมเพื่อนอยู่เรากำลังเห็นเพื่อนใหม่อยู่เนาะ
โอ้สิเห็น บ่ได้คิดเห็นใจรวมนะ
อืม
อันนี้ยังบ่ได้สะใจจักดิ
เห็นใจแน่ เรากำลังสั่งเนื้อสั่งตัวเด้ ปลื้มน้ำแน่
หัวแม่นี่ <laughs> ว่า
เห็นว่าก็ออกไปกำลังขี่ขั้นคงขั้นขาอยู่ตีกันขึ้นโกงขึ้นขั้วอยู่
เห็นร้านก้าวะร้านร้านร้านขายหอยเชอรี่
จะ ไปหอย หอยผู้อันนั้นไปจ้ะ
หอยแมงภู่อะหอยแครง มีค่าไปดิ
อันนั้นอันนี้ หอยนางรมอันที่เขานี่เอาเลย
เออ
จะเปลือกอันเปลือกอันกินได้นะ
ขายดีดอกเขาเคยขาย เนาะ
เอ๊ะ
เอาเขาเคยขายเด้เขาก็สิขายดีอยู่
คือขายของที่ที่
อืม
ไป
เคยขาย กินข้าวแล้ว
แล้ว
กินข้าวยัง
ไก่เจียวไก่ กับต้มปลา
อืม
มาดีเด้อ
ว่าสิ
คือสิเป็นเป็นไข่ว่ามันนี้ลอยแข้ง
เพิ่นว่ามาเฮ็ดพันธุ์ปลากิน
กินน้ำพันแนวกินน้ำอะไร
ปลาเผากินบ่ได้บ่
กินได้อยูมันน่ะ เครื่องมันได้ซา
หืม
ข้าวปุ้นได้ซา
เช่นนี้ได้ มีเผาแล้ว
กินน้ำอยู่จะทำ
<laughs> ชิม แม่
เมื่อวานนี่มันลมแฮงข่อยม่วนนั่นเจ็บเบิดหัวปวดเบิดก็คือเป็นหวัดเป็นหยังลอยแข้ง
แพ้พุ่น แพ้พุ่น
คือสิเป็นไข้เมื่อยลอยครับ
เจ้าถือกี่พุ่นนะเจ้านะ
ปวดเบิดหัวเมื่อวานนี้
ว่าไง ว่าไงปุ่มนั่น
ไม่ใช่ดิ
ไงปุ่มนั่นน่ะ
เออปุ๊ จะมาตลาดบ่
มาแต่
ทำเล็บเหรอ
อะไร
รวมทั้งเต็นทั้งจามแสน เล็บไปเองนะ
ไปเจอเองบ่
อืม
ก็จงเล็บงอบ่ได้
ยาต่อ
ยังเจนเอ้ยยังนั่น
โอเค
ปวดบ่ได้หรอกขี่บ่ได้หรอกบิวต้องมาเซตตีนมันอย่าขี่อ้าวถึงประตูนะลูกเฮ็ดช่างนะ อย่าเฮ็ด อัดแน่นๆเด้ เสียดายชุดป้าพิมพ์ได้บิวเว้ย
มา
เสียดายเกือบป้าป่าเลย
ได้ว่าสิไปอาบน้ำนะ ยังตีนแปรบ่
อืม
ทั้งแปรทั้งโศกตก
แตกได้ยันแตกได้พอ
ทั้งแปรทั้งตกแล้วคุณน่ะ บางแน่คนเฮาน่ะเฮ็ดให้มันยากมันช้าเนาะ แม่นสิบดน่ะ
นอนกับมักยากหรอก
เออโอ้ยจังไรก็เข่าหูดังหัน
แค่ลูกเอ้ยคักก็คักแท้เอ้ยคือฝนตกก็ดีนี่อุ้ยใครใจเห็นกระดูก
มันดิ
ฉลาดดีดิ
ข่อยเออสะอาดดีนี่
เอาน้ำตู้กินอยู่กะนี่
วันนี้ใครเห็นกระดูกก็ได้ฮะเนี่ยอุ้ยฮะนี่คักก็ดีนี่
คักวะ
โอ้ยฉลาด
โอ้เท่สุดยอดเลย อ๋อ เท่เลยนี่อ๋อเจ๊
เออแกเสียน้ำไหนนี่นะ
บอกแต่ได้ยิ่งยัง
อืม
เฮ้ยถามเบิ่งเด้อ อ่า
ผลงามดี
อ่าอุ้ยฮะนี่ไปรอดเอาก็พอจ้าก็ไปรอด
พี่ปุ่มปุ่ม
ชาหัวผมเด้อ
อ่า โอ้โหโห
ภาษากับภาษาชาวบ้านนี่
ห่าน เอาวันนี้เอา
ไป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 บ่ช้ากับบ่ช้าดอกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มียังวันนี้เอ้า
พุ่น
ผู้ใดอายหมู่จักดีบ่นะ
ไปรถโจ จะเอาจะเอาผู้ใดก็เอารถพุ่น เอาไม่ปุ่มนะเพราะมันไปเอานั่น ไป
พุ่มพี่
ปุ่มนะ
พี่พี่มาไปพี่ตุ๊
รถเพ
รถไฟนะ
แต่ว่าแกรู้จักนะรู้จัก
จัก
นี่นี่กราบกราบนี่เจ๊
เคยหลาผมจะ
ปล่อยให้มันรถนะนะตุ๊เออ
มาพี่มาพี่
เออ เอาน้ำให้ให้มีตู้เอาให้กินได้นะ
เอาไปแช่ไว้กระซ้ำเนาะตู้อันเสือแล้วมันนั่นน่ะมันสิดื่มดื่มบ่มันง่าย
มันเอามันเอาให้มีตู้ป้อนมันไหน
ดอกม่วงเนาะป้องนี่
อืมคิดว่าของเราบ่เป็นติ ดนๆเนาะในสวน
ปีนี้จักฉีอันติดหรือว่าเนาะมันคือหล่นเนาะ ก็แต่อันนั้นผลคือยังไม่ได้ตกเทื่อเนาะ
ปีกายนี่เนาะ
ตามแนวมันอยู่
หมักไม้ลกเนาะปีกายม่วงเนาะป้อทางใดก็มีปีกาย
ม่วงกระซอกระดอกขะยะอยู่เลย
ทางปีบางเรื่องนี่ขาดหมักข้อเนาะ
อืม
หมักข้อบ่ได้กิน
มายังก็เป็นปีกายแท้กับคอใหญ่เนาะ
ลำไยเลย
ใหญ่ลำไยป้อ
ใหญ่หลาย
ก็กินปากเปื่อยปากข้อ
ป้อมป้อม
<laughs> ซื้อสิบเช้าพันก็หิวจนบ่ได้อะ
เลย
เลือกกี่ดอก
โลซาวพันที่ โลซาวพันกีบที่เฮ้ย
อืม
อีฟูนี่มันบริสอนน้ำผ้าอีนี่
ขายติ
ห้องประตูดูอู้ดิ ว้าวแล้วก็หวยแอกได้ฮะแนงแน่หนาเพิ่นนะ ห้องประตูดูลูกห้องประตูดู ห้องประตูดูห้องประตูดู ป้อม
มาลายต้ม
อืม
ต้นไม้นี่ก็ยามนี่โดเนาะ
งามจังเลย
บ่เป็นสีเขียวจักที
ฝนอยู่นะฝนตกแค่เดือนห้าเดือนหกเนาะ
แดงทะลุอยู่ด้วยงามจัง
งามเนาะเนาะ
ยามนี้แล้วแล้วหน้าเนาะอืมงามนะยามน่ะ
บ่ คนน่ะชูแบกกวดน้ำไปพ่นน่ะได้ใบ
บัดยามนี่โดมันบ่ได้เขียวจักดิ
โอเคสนะปลาลุงในคลิปนี้เขาก็สิขอตัวไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในจะท่องคือเก่าเด้อเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัดสุขทุกคนเด้อทางนี้เด้อ
ไป
เลย
ได้ไว้ค่ะ